สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวหนังสือต่อหนังสือที่มีชื่อว่าช่างหัวคุณสิครับนะคะใครที่ยังไม่ได้ฟัง EP แรกก็ย้อนกลับไปฟังก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อกันที่ EP ที่2เนอะเป็นบทที่กิ่งชอบมากเลย เขาบอกว่า คนทุกคนเกิดมาเป็นนักสร้างสรรค์ตอนอยู่อนุบาล เราต่างก็ได้รับแจกสีเทียนไว้ขีดเขียนเล่น แล้วทำไมเมื่อเราโตขึ้นพวกเขาถึงยึดสีเทียนของเราไป แล้วเอาหนังสือเรียนสุดแสนจะน่าเบื่ออย่างตำราพีชคณิต หรือตำราประวัติศาสตร์มาให้เราแทนล่ะ เวลาผ่านไปหลายปี แมลงสร้างสรรค์ในตัวเราจะส่งเสียงเล็กๆบอกเราว่าขอสีเทียนคืนเถอะนะ เขาบอกว่าเอาเป็นว่าตอนนี้คุณอยากจะลงมือสร้างสรรค์อะไรสักอย่าง คุณไม่รู้หรอกว่าทำไมเกิดนึกอยากทำโน่นนี่ขึ้นมา แต่จู่ๆความรู้สึกอยากมันก็วิ่งมาหาถึงหน้าประตูบ้านโดยไม่ได้เชื้อเชิญ เขาบอกว่าไอเดียที่เกิดขึ้นเนี่ย ซึ่งเป็นไอเดียใหม่เนี่ยมันทำให้คุณหวาดหวั่นขวัญผวา อีกอย่างถ้าคุณเขียนหนังสือจนจบเล่มแล้วไม่มีสำนักพิมพ์ไหนสนใจเลยล่ะ ถ้าคุณเขียนโปรแกรมขั้นเทพระดับพลิกโลกได้สำเร็จ แต่หานักลงทุนมาสนับสนุนไม่ได้ล่ะ ถ้าคุณเขียนบทหนังจนจบสมบูรณ์แต่หาโปรดิวเซอร์ไม่ได้สักคนล่ะ <laughs> คือเขายกตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่าคุณครับ นั่นไม่ใช่เสียงเล็กๆที่กำลังขอสีเทียนคืนหรอกครับ นั่นเป็นเสียงคุณในวัยผู้ใหญ่ เสียงน่าเบื่อน่ารำคาญของคุณเองที่พยายามทำให้เสียงเล็กๆนั้นหุบปากซะ เขาบอกว่าเสียงเล็กๆของคุณไม่ได้อยากให้คุณไปขายอะไร เสียงเล็กๆของคุณอยากให้คุณสร้างสรรค์อะไรขึ้นมาสักอย่างต่างหากล่ะ เขาบอกต่อว่า เอาเลยครับ ลงมือสร้างสรรค์อะไรสักอย่างได้เลย สร้างอะไรบางอย่างที่พิเศษ สร้างอะไรบางอย่างที่น่าตื่นเต้น จนทุกคนที่ได้เห็นถึงกับอึ้งตะลึงงัน เสียงเล็กๆของคุณ กลับมาหาเพราะจิตวิญญาณของคุณต้องพึ่งพาเสียงนั้น มีหลายอย่างที่คุณยังไม่ได้พูด มีหลายสิ่งที่คุณยังไม่เคยลงมือทำ มีดวงไฟหลายดวงที่คุณยังไม่ได้เปิด และคุณก็ควรจะลงมือจัดการกับสิ่งเหล่านั้นตั้งแต่ตอนนี้ คุณต้องเงี่ยหูฟังเสียงเล็กๆของคุณ ถ้าคุณไม่ฟังเสียงนั้นจะจางหายไปพร้อมกับตัวตนส่วนหนึ่งของคุณด้วย มันก็แค่สีเทียน ตอนเด็กๆคุณยังไม่กลัวมันเลย ทำไมตอนนี้คุณถึงต้องกลัวมันล่ะ <laughs> บทนี้นี่แบบเป็นตลกร้ายมากนะคะ <laughs> แต่ที่เขาพูดก็จริงนะ ตอนเด็กๆเนี่ยเราไม่ค่อยกลัว เรามีจินตนาการแล้วเราก็ทำมันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่พอเราโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราก็มันทำให้เราต้องรับผิดชอบ ต้องคิดหลายๆอย่าง มันทำให้เราแบบเหมือนสร้างข้อจำกัดตัวเองขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบทเนี้ยค่อนข้างที่จะแบบ relate กับกิ่งมากเลยนะ คือมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบเข้ามาในห้วงหนึ่งอะที่ว่าเอ้ยเราอยากทำนั่นทำนี่นะ แต่เราก็เหมือนแบบบอกกับตัวเองเฮ้ยไม่ได้หรอก โอ้ยไม่ได้หรอกงานเยอะช่วงนี้ โอ้ยมันจะเอาเวลาที่ไหนไปทำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามันแบบมันเป็นสิ่งที่แบบเขาเรียกอะไรอะมันเป็นสิ่งที่แบบคุณอยากทำจริงๆอะ เชื่อเถอะว่าเดี๋ยวมันก็จะแวบเข้ามาอีก <laughs> แล้วมันก็แบบ มันจะแบบเหมือนกระตุ้นเราให้คุณแบบว่าทำมันสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเขาบอกให้คุณยอมรับมันตั้งแต่ตอนนี้นะ นะคะแล้วก็อย่าไปกลัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือพยายามให้นึกถึงตอนคุณในวัยเด็กที่คุณได้รับสีเทียนมาให้คุณกล้าที่จะแบบ ระบายกล้าที่จะจินตนาการกล้าที่จะทำมันอะไรอย่างเงี้ย เหมือนตอนที่วัยเด็กคุณกล้านะคะอย่างที่เขาบอกแหละว่าจิตวิญญาณของคุณต้องการมันแล้วถ้าคุณไม่ทำเนี่ยหรือไม่เงี่ยหูฟังสิ่งเล็กๆอย่างเงี้ยมันก็จะ จางหายไปพร้อมกับตัวตนส่วนหนึ่งของคุณด้วยอันนี้จริงนะ อันนี้น่ากลัวนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยพอฟังแล้วรู้สึกว่าถ้ารู้สึกว่ามีอะไรที่เราอยากทำจริงๆแล้วแบบก็ควรจะทำได้แล้วแหละ <laughs> มาเขาบอกว่าอย่าหยุดงานประจำที่ทำอยู่อันนี้มีให้ชื่อว่าทฤษฎี เซ็กส์และเงินสดนะคะ เขาบอกว่าคนที่ทำงานสร้างสรรค์จะมีงานอยู่2อย่างหนึ่งคืองานสร้างสรรค์ที่เท่เก๋ไก๋และ2คืองานที่สร้างรายได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องจริงๆบางครั้งงานที่คุณทำอยู่เพียงงานเดียวก็มีคุณสมบัติครบทั้งสองด้านแต่กรณีแบบที่ว่าก็เกิดขึ้นไม่บ่อยความต้องการทั้งสองอย่างนี้จึงตีคู่มาประชันกันอยู่กลางเวทีเสมอ และไม่เคยมีฝ่ายใดชนะเขายกตัวอย่างเช่นพวกนักแสดงบางปีจอห์นทราโวลตาเนี่ยอาจจะนำแสดงในหนังที่เท่ขาดใจอย่าง Pulp Fiction วงเล็บเซ็กส์แต่ปีถัดมาเขากลับไปแสดงหนังทุนสูงที่พอดูจบคนก็ลืมอย่าง Broken Arrow วงเล็บเงินสดคือเขากำลังเปรียบเทียบนะคะว่าเซ็กส์เนี่ยมันเหมือนงานที่แบบเอ้ยคุณมี passion คุณมีแบบเฮ้ยมีแรงบันดาลใจอย่างมากที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เงินสดเนี่ยมันก็เหมือนกับแบบงานที่คุณทำอยู่เป็นประจำธุรกิจการงานที่คุณทำอยู่ทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่มันได้เงินมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเนอะบางทีมันจะเข้ามาแบบประชันกันอะว่าเอ้ยฉันควรจะทำสิ่งที่ฉันมี passion ดีไหมหรือคือสิ่งที่เรามี passion มันอาจจะยังไม่ได้เงินเยอะแต่ว่างานที่เราทำเป็นประจำงานประจำของเราเนี่ยเฮ้ยมันหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเรานะอะไรอย่างเงี้ยเราควรจะลาออกจากงานประจำเลยดีไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มาทำงานที่เรามี passion ดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณฮิวจ์แมคคราวเนี่ยเขาแนะนำว่าอย่าหยุดงานประจำที่ทำอยู่เนาะ ก็คือพูดง่ายๆคือคุณต้องการมันทั้งคู่แหละความต้องการสองอย่างเนี้ยตีคู่มาประชันกันกลางเวทีเสมอและไม่เคยมีฝ่ายใดชนะ และไม่มีใครหนีพ้นไม่ว่าจะเป็นเด็กเสิร์ฟที่ทำงานสายตัวแทบขาดหรือดาราหนังยอดนิยม และทันทีที่คุณยอมรับความจริงข้อนี้ผมหมายถึงยอมรับด้วยใจเลยนะครับอาชีพการงานของคุณก็จะเริ่มก้าวหน้าไปได้อย่างรวดเร็วอ่านจริงๆแล้วเนี่ยกิ่งก็เคยมีความรู้สึกแบบนี้นะที่แบบมันเข้ามาประชันกันแบบนี้แหละ ซึ่งเอาจริงมันสร้างความรู้สึกสับสนเหมือนกันนะ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะชีวิตเราเนี่ยมันต้องการทั้งคู่นะใช่ไหมทั้งเซ็กส์และเงินสดคือพอคุณอ่านบทนี้จบแล้วคุณทำใจยอมรับได้อะคุณจะสบายใจนะคือคุณไม่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง มันต้องทำทั้งสองอย่างนั่นแหละ <laughs> แล้วก็ต้องทำให้เต็มที่ทำให้ดีด้วย งานที่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องคุณ คุณก็ควรจะเลือกงานที่เฮ้ยมันเป็นงานที่คุณชอบบ้างนะไม่ใช่ไปเลือกงานที่เกลียดเนาะ แล้วคุณก็ต้องทำงานที่คุณได้เงินทุกๆวันเนี่ยให้ดีด้วยนะคะ แน่นอนว่ามันจะมีงานบางอย่างที่คุณมี passion มากๆเลยที่มันเร้าใจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็เปรียบเทียบเหมือนกับเซ็กส์เนาะ อันนี้คุณก็จำเป็นที่จะต้องมีอยู่ในชีวิตด้วยนะเพราะมันก็เติมเต็มจิตวิญญาณคุณนะคะและชีวิตคุณมันก็ต้องทำทั้งสองอย่างไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะต่อให้คุณเอามันมาประชันกันมันก็ไม่มีฝ่ายไหนชนะหรอกอันนี้ดีนะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยไม่สับสนอีกต่อไปเนอะบทที่9นะคะบริษัทที่ทำลายความคิดสร้างสรรค์ไม่สามารถแข่งขันกับบริษัทที่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ได้อีกต่อไปแล้วแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่เป็นคนหัวสร้างสรรค์อะไรมากมายนัก ผมขอบอกว่าสิ่งที่คุณคิดมันไม่จริงสักนิด มันเป็นเพียงข้อจำกัดที่คุณสร้างให้ตัวเอง และมีแต่คุณที่ตอบได้ว่าคุณอยากจะแบกข้อจำกัดนี้ไปตลอดชีวิตหรือเปล่า ชีวิตของคนเรามันสั้นนะครับ การแบกข้อจำกัดเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกสบายอกสบายใจเนอะ comfort อยู่ในที่ที่แบบเดิมๆสิ่งที่เราทำเดิมๆมันสะดวกสบายใจ นะคะไม่ต้องไปเจอความท้าทายยากๆแต่ว่ามันไม่ช่วยให้เรารู้สึกดีในระยะยาวนะ เพราะว่าสักพักเนี่ยเราจะเริ่มเชื่อ ว่าเฮ้ยเราทำไม่ได้หรอก เราทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ได้หรอก เพราะอย่างนั้นอย่างนี้นะคะทั้งที่จริงๆแล้วอะ คือเรายังไม่ได้ลองเลย <laughs> ใช่ไหมคะเรายังไม่ได้ลองทำเลยเราจะรู้ได้ยังไงว่าจริงๆแล้วมันได้หรือไม่ได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้นี่น่ากลัวมากนะ ชีวิตคนเรามันสั้นนะอย่างที่เขาบอกนะคะต่อมาเขาบอกว่า เราทุกคนมีภูเขาเอเวอเรสต์เป็นของตัวเองและเราเกิดมาในโลกนี้ ก็เพื่อจะปีนขึ้นไปบนภูเขาลูกนั้น เขาบอกว่าคุณอาจไม่มีวันไปถึงยอดเขาเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อภัยให้ได้ แต่ถ้าคุณไม่แม้แต่จะพยายามอย่างจริงจังสักครั้งที่จะปีนให้สูงกว่าแนวหิมะอีกหลายปีต่อจากนี้ เมื่อคุณกำลังนอนรอความตายอยู่บนเตียงคุณจะต้องรู้สึกว่างเปล่าอย่างที่สุดเขาบอกว่าภูเขาเอเวอเรสต์ที่ผมยกขึ้นมาเปรียบเทียบไม่ได้หมายถึงงานศิลปะเท่านั้น เส้นทางนี้อาจหมายถึงอะไรที่ธรรมดากว่าเช่นการเก็บเงินให้ได้ล้านเหรียญการสร้างครอบครัวการเป็นเจ้าของร้านเบอร์เกอร์คิงการสร้างโมเดลเครื่องบินลำยักษ์การเปิดบริษัทให้อินเทอร์เน็ตการเปิดร้านขายเสื้อผ้าเล็กๆหรือเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดอันนี้จริงนะแต่ละคนมี เรียกอะไรมีสิ่งที่อยากทำในชีวิตที่ไม่เหมือนกันนะคะก็เพราะไม่จำเป็นต้องเหมือนกันด้วยนะแต่ทุกคนจะมีภูเขาของตัวเองจริงๆภูเขาเอเวอเรสต์ด้วย <laughs> ซึ่งคุณมีหน้าที่ที่ต้องแบบปีนภูเขาลูกนั้นนะแล้วคุณก็ต้องหาให้เจอก่อนว่าภูเขาของคุณน่ะมันคืออะไร แต่ก็มันก็ไม่ได้ผิดนะถ้าคุณยังหาไม่เจอ นะคะ หรือเจอแล้วปีนแล้วมันไปไม่ถึงยอดเขา เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ให้อภัยได้มันเป็นเรื่องปกตินะ แต่ถ้าคุณไม่แม้แต่จะพยายามอย่างจริงจังเลยอะไรเงี้ยที่พอถึงเวลาที่คุณแบบอายุเยอะๆแล้วอ่ะมันจะมีวิจัยอยู่งานหนึ่งนะที่เขาทำกับคนที่อายุเยอะๆแล้วนะคะ 70-80 แล้วเสียใจอะไรบ้างในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยนะคะในการทำอะไรไปในชีวิตที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจบ้าง คนแก่ๆส่วนใหญ่ไม่รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำนะแต่เขาเสียใจกับสิ่งที่ไม่ได้ทำมากกว่าดังนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะไม่ได้เสียใจในสิ่งที่ทำหรอก <laughs> แต่กลับเสียใจในสิ่งที่อยากทำแต่ไม่ได้ทำต่างหากดังนั้นก็อ่ะทุกคนก็ลองเอาไปคิดดูเนาะงั้นวันนี้เนี่ยประมาณนี้ก่อนเนาะ แล้วก็ EP หน้าจะพยายามให้จบให้ได้นะคะภายใน EP 3 นะโอเคถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะก็ฝากกดไลค์นะคะกดติดตาม Subscribe เอาไว้นะคะแล้วกิ่งก็จะมารีวิวหนังสือเล่มที่น่าสนใจนะให้ฟังกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ